สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะแม่แม่ วันนี้พ่อมีโชคของเรานะคะ จะไปเที่ยวป่านะคะ
โอ้ย
ไปเที่ยวป่านะคะ มีโชค อะไรเอาอะไร
เอา
มีโชคจะเอาอะไร กล้วยไม่มีเลย วันนี้มีโชคจะไปเที่ยวป่านะคะ ไปอยู่ป่านะคะ เปลี่ยนหลักบ้างนะคะ เดี๋ยวเดือนท้ายเดือนตุลานะคะ ต้นเดือนพฤศจิกานะคะ มีโชคก็จะตกมันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เอาน้องไปออกข้างนอกบ้างนะคะ ออกกำลังกายถูไม้กินรากไม้กินอะไรบ้างนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อหนุ่มลูกเจ็ดด้วยนะคะ อันนี้คือมีโชคตัวจริงเสียงจริงนะคะ แม่แม่ พี่พี่แม่แม่หลายๆท่านนะคะ สงสัยนะคะว่าเจ้าของช่องคือใครนะคะ นี่ค่ะตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแรกเขาก็คือน้องจอยนะคะ น้องมิ่งนะคะ น้องสงกรานต์นะคะ ใครอีกอ่ะพ่อ ใบข้าวนะคะ แล้วก็น้องน้องของน้องจอยอีกเชือกหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องอะไรบุญมีนะคะ มีแต่ตัวผู้เลยนะคะ ตัวเมียเชือกเดียวคือน้องใบข้าวนะคะ ลูกๆของมีโชคนะคะ หลายๆท่านก็รู้จักลูกๆมีโชคนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพ่อของเด็กๆนะคะ คือใครนะคะ นี่นะคะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ หนุ่มหล่อนะคะ
ครับ
ปีนี้สามตันหกแล้วนะคะ แม่ๆสามตันหกแล้วนะคะ เราจะขุนให้ถึงสี่ตันนะคะ แม่แม่
ถึงบ่
เราจะถึงอ่าขุนให้ถึงสี่ตันนะคะ ใช่ไหมอ้วน
ครับ
โอ้ยนะคะ เด็กน้อยจะสี่ตันไปไปหมุนไป
ร้อย
เด็กน้อยจะขุนให้ถึงสี่ตันนะคะ
เอา
อายุแค่นี้ถึงแน่นอนนะคะยี่สิบกว่าปีนี้ถึงแน่นอนสี่ตันนะคะ แม่แม่ยังไงก็ถึงนะคะ ดูแลดีเลี้ยงดีนะคะ
ที่ตันกับมันก็แดงหมดแล้ว
ก็ถึงแน่นอน อันนี้ขนาดไม่มีงานะคะ อันนี้ไม่มีงาสามสามสามตันหกนะคะ ไม่มีงานะเนี่ย แต่ถ้ามีงาถึงแน่สี่ตัน อายุแค่นี้นะคะ อันนี้ขนาดไม่มีงานะเนี่ย มีแต่ตัวเฉยๆเลยนะเนี่ย มีแต่ตัวเฉยๆเลยนะคะ
ถ้าถ้าถ้าถึงสี่ตัน ถ้าถึงสี่ตันมันก็ดียินแล้วตัวซ้ำกันก็
ก็เขาก็อยู่ในช่วงเจริญเติบโตด้วยนะคะ แม่ๆอยู่ในช่วงอ่าเจริญเติบโตด้วย เขามีมีสิทธิ์นะคะ ที่จะใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้นะคะ อีกนะคะ
เฮ้ย
ถ้ายังไม่ถึงเลขสามนะคะ
เอา
มีสิทธิ์อีกเยอะเลยนะคะ มีสิทธิ์อีกเยอะเลยนะคะ มีสิทธิ์อีกให้กินไม่กิน เวลานี้มาอ้าปากกิน แต่มีโชคเป็นช้างที่เลือกควานนะคะ ก็จับได้แต่พ่อเจกับพ่อจ๋องนะคะ คนอื่นก็ขึ้นคอไม่ได้นะคะ เราก็มีควานอยู่สองพ่อลูกนี่แหละค่ะ คือมันก็ไม่ได้เปลี่ยนควานเนาะ ขนาดพ่อเจไม่อยู่สองปีอ่ะ ยังยังเข้ามาจับมีโชคได้เลยนะคะ เขาเรียกเลือกควานมากเลยนะคะ ช้างเชือกนี้นะคะ อยู่ด้วยกันจนแบบรู้รู้ไส้กันแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ไว้ใจนะคะ แม่แม่ ไม่ไว้ใจนะคะ มีโชคสูงมาก ตอนเอามาน่ะ มีโชคกับเต้ยอ่ะเท่ากันเลยนะคะ แม่แม่ เท่าเต้ยเลย ใครๆก็บอกช้างอะไรนะช้างแคระ <laughs> เพราะว่าเต้ยตัวเล็กนะคะ เต้ยตัวเล็กมีโชคก็ตัวเล็กเหมือนกันนะคะ มีโชคจะไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในไลฟ์หน้านะคะ แม่แม่จ๋า ไปแล้วนะคะ อ่ะน้องพรมาสวัสดีค่ะแทน สวัสดีค่ะสวยๆก่อนไหนสวัสดีค่ะยังไง กวักดีๆกวักดีๆ สวัสดีค่ะ